สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เราก็จะมาลุ้นการ์ด yuyu hakusho จากขนมโอเดงย่ากันอีกครั้งนะเป็นตอน ที่สามแล้วนะวันนี้ผมสั่ง ออนไลน์จาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับได้มาทั้งหมดสามแพ็คนะฮะก็คือแพ็คละแปดห่อนะครับก็จะมีซองการ์ดทั้งหมด ยี่แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ซองนี่นะครับนี่ผมแกะออกมาจากตัว ขนมแล้วนะฮะเพราะว่าสั่งจาก เซเว่น อีเลฟเว่น ก็สะดวกดีนะครับไม่ต้องไป ขี่รถตามหาตามเซเว่น แถวบ้านนะครับอันนี้ก็คือผมให้ดูการ์ดที่ผม ได้มาก่อนหน้านี้นะบางส่วนก็คือการ์ดที่ผมแกะ แกะออกจากซองขนม เองนะครับแล้วก็บางส่วนผมก็ซื้อเอาจากในกลุ่มนะฮะอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าไหนซื้อจากในกลุ่มบ้างนะฮะ ก็บางคนเขาก็ขายราคาถือว่าโอเคนะครับใบละสี่สิบ ห้าสิบบาทหกสิบบาทประมาณนี้นะที่เป็นระดับ R นะครับนี่ผมว่าระดับ R ก็สวยแล้วนะจริงๆผม ไม่ได้หวังว่าจะเก็บไล่เก็บครบทุกอันนะเก็บแค่ ใบที่เรามองว่ามันสะดวก สะดวกเงินเรานะเก็บสะสมอะไรก็เก็บให้มันสะดวกกับการใช้จ่ายนะครับเป็น ทางเลือกของผมเองนะอันนี้นี่ผมได้มาประมาณหนึ่งแล้วผมตั้งใจจะเก็บใบที่เป็นระดับ R หรือ อาร์ อาร์ อย่างเงี้ยครับเออให้มันเยอะที่สุดนะอาจจะไม่ครบ แล้วก็ใบที่หายากที่สุดของผมตอนนี้ก็ยังเป็นใบระดับ ที อาร์ อยู่นะครับ ที อาร์ ก็ถือว่าสวยนะก็คือมันจะเป็นขอบสีทองแบบนี้นะเนี่ยเล่นกับแสงไฟแล้วผมว่า สวยจริงๆนะ ที อาร์ นี่ทำไมทำมาแล้วก็ออกเหมือนจะออกน้อยด้วยนะครับอืมออกน้อยด้วยแล้วก็ การมาแกะอันนี้ผมซื้อผมซื้อกรอบเป็นกรอบอะคริลิกแบบแม่เหล็กนะอันนี้ถือว่า ผมสั่งจาก Shopee นะครับอันนี้ถูกดีนะยี่สิบ รู้สึกจะยี่สิบสามบาทนะมันทำให้การ์ดแบบดู พรีเมียมมากขึ้นนะแต่ถ้าจะพรีเมียมกว่านี้ก็คือต้องเอาการ์ดไป ไปเกรดนะครับไปเกรด จะมีคะนงคะแนนนะครับเวลา ขายหรืออะไรมันก็จะมีมูลค่ามากขึ้นไปอีกนะฮะอันนี้ แล้วเท่าที่รู้นะครับใบระดับหายากที่สุดคือระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยในกลุ่มนะครับเห็นเขาออก ออกมาประมาณยี่สิบห้าใบนะครับแต่ว่า ก็อาจจะมีออกมากกว่านี้นะคืออาจจะอยู่กับคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มด้วยนะครับแล้วก็คนที่อาจแบบ ซื้อ อาจจะแบบว่าซื้อมาเฉยแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มาโพสอะไรในกลุ่มนะฮะแบบซ่อนเงียบไว้นะครับอันนี้ นี่นะครับผมก็จะมาแกะกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ซองกันนะอันนี้เตรียมสลิปไว้แล้วคือในหนึ่งแพ็คมันต้องมีใบหายากหนึ่งใบใช่ไหมครับนี่เตรียม ซองใสซองสลิปซองแก้วใส่มาให้พร้อมนะวันนี้ผมใช้กรรไกรนะเพราะว่าขี้เกียจ ผมไม่ได้เก็บซองแล้วนี่นะครับ มาเริ่มกันที่ซองแรกนะฮะ เดี๋ยวผมจะลุ้นแล้วก็ ถ้าใบไหนมัน เป็นวิบวับเนี่ยผมจะเว้นเอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ลุ้นตอนท้ายนะฮะ ใบ N เนี่ยผมก็ยังไม่ครบนะครับผมได้มาประมาณสี่สิบกว่าใบนะครับอืมสี่สิบกว่าแบบ ยังไม่ครบนะก็ตามล่ากัน ต่อไปนะครับ คือผมคิดว่าตอนแรกผมปามาสนะผมคิดว่าหลอด ขนม yuyu hakusho เนี่ยจะ หาซื้อยากนะแต่ว่าอันนี้เพิ่งออกมาได้ประมาณ ไม่ถึงหนึ่งเดือนเนี่ยก็เซเว่นอีเลฟเว่นก็เอามาลงรู้สึกจะสองรอบมั้งออนไลน์เนี่ยมาแล้วหนึ่งใบนะครับอันนี้เป็นใบระดับ อาร์ แน่นอนนะครับใบแบบนี้เดี๋ยวผมจะพักไว้ก่อนนะฮะ พยายามจะไปเร็วๆนะครับ ขอให้ถ้าได้ เอส เอส อาร์ ออกนี่ผมก็คงจะกรี๊ดลั่นบ้านนะครับ อยากได้เหมือนกันนะอยากได้เฮ้ยอันนี้ใบแล้ว อ๋อใบธรรมดานะฮะ โอ้ใบนี้เหมือนจะเป็นใบเอ็นที่ผมยังไม่มีนะฮะ อืม เอาตรงๆนะฮะผม ถ้าเกิดว่าใครนะครับเอ่อ คือไม่อยากมา เสียเวลาตามหาหรือว่ามา ให้มันแบบว่าเออเปลืองอยากจะประหยัดงบประมาณนะในกลุ่มเนี่ยผมเห็นมีคนเขาเอา รวบรวมใบธรรมดาเนี่ยเจ็ดเจ็ดสิบสองใบใช่ไหมเอามาแบบขายเป็นชุดนะชุดประมาณสามร้อยไม่เกินสี่ร้อยนะผมมองว่าเป็นทางเลือกที่โอเคนะสำหรับใครที่คิดจะ เก็บการ์ด ตัวนี้นะครับเฮ้ยเซนซุยนี่ เหมือนจะเพิ่งมีหรือเปล่าวะเนี่ย ผมมองว่าเป็นตัวเลือกที่โอเคนะครับการการแบบมาซื้อ ที่เขาแกะแล้วแล้วก็มาแพ็คเออเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาแบบเป็นสายแบบว่า สายโหดนะครับสายดุ ทุนสูงนะครับเขาก็จะแบบซื้อโอ้โหแบบทีนึงเป็นแบบไม่รู้กี่ลังนะฮะ เป็นแบบสิบสิบลังเลยก็มีนะผมเห็นบางคนในกลุ่มเนี่ยผมถือว่าโหด โหดใช้ได้นะครับ นั่นทำเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมรู้ว่าแฟนๆของ การ์ตูนเรื่องนี้ มันเยอะ เยอะใช้ได้นะครับแต่ว่า มันอาจจะไม่ ไม่ยืนยาวข้ามยุคข้ามสมัยเหมือนกับพวกดราก้อนบอลสักเท่าไหร่นะฮะ เฮ้ย อันนี้ก็ออกอีกหนึ่งใบละ เป็นใบ อาร์ แน่นอนนะฮะโอ้โหเท่ากับว่าผมเหลือ ผมเหลือลุ้นอีก ผมเหลือลุ้นอีกแค่ แค่ใบ ใบหายากอีกแค่ใบอย่างเดียวนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าเป็นระดับไหนด้วยนะครับ แหมวันนี้มาไวไปไวเนี่ยถ้าถ้าเจอเร็วนะผมก็จะ เอาแค่ลุ้นใบหายากพอนะครับใบที่เหลือคิดว่ามันเป็นใบธรรมดาแล้วแหละก็คือ จะ ไม่เปิดเลยนะครับ ถ้ามันออกมาอีกใบหนึ่งก็คือไปลุ้นใบหายากกันเลย ตอนนี้ผมก็หวังว่าด้วยกระแสแบบนี้อยากให้ทาง สำนักพิมพ์ที่ถือลิขสิทธิ์การ์ตูนเรื่องนี้อย่างสยามอินเตอร์คอมิกผมคิดว่าเขาก็น่ายัง ถือลิขสิทธิ์เรื่องนี้อยู่นะอยากให้เขาแบบเอา การ์ตูนเรื่องนี้มา reprint reprint ใหม่นะฮะ ผมว่าน่าจะดี น่าจะดีไม่ใช่น้อยเลยนะครับ และอย่างคือตอนนี้ผมผมได้แต่ใบ อาร์ มาเยอะแล้วผมกลัวมันจะซ้ำกับที่ผมมีเหลือเกินนะครับแล้วก็อยากได้ใบระดับ เอส อาร์ หรือ ที อาร์ บ้างนะโดยเฉพาะ เอส อาร์ เนี่ยผมยังไม่เคยได้สัมผัสเลยแล้วก็ผมเห็นตัวอย่างแล้วว่า ลาย เลเซอร์มันถือว่า สวยสวยใช้ได้เลยนะ และอย่างหนึ่งคือผม ไม่แน่ใจว่า การ์ดเนี่ย มันจะ ในหนึ่งซองเนี่ยมันจะมีแค่ใบหายากในแปด แปดซองเนี่ยมันจะมีแค่ใบหายาก เพียงหนึ่งใบหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าทางเพจของ โอเดงย่าเนี่ย แอดมินเนี่ยเขาเคยบอกว่า มันมีเซอร์ไพรส์นะฮะ มันมีเซอร์ไพรส์ที่มากกว่านั้นซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์นั้นคืออะไร คืออาจจะเหมือนเขาบอกว่าอาจจะมีมากกว่าแค่ แค่ตัว การ์ด หายากในหนึ่ง หนึ่งในแปดซองนะครับ มันทำให้เราอยากแกะซองที่เหลือเหมือนกันนะฮะ ก็ยังไม่เจอนะใบสุดท้าย อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันมีใบ เป็นใบ error นะเป็นใบ error คือเขา ผิดพลาดทางขั้นตอนการผลิตนะเป็นใบของฮิเอนะครับที่ มันจะไม่มีเลข เลขพลังนะครับแต่มีครบทุกอย่างอย่างตรงเนี้ย มันจะไม่มีไม่ใช่มีเลขพลังแต่ไม่มีพวก ฟอนต์ตรงนี้นะครับเป็นใบของฮิเอ เออตอนนี้เหมือนจะเป็น น่าจะเป็นทั้งหลอตนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะ พอผลิตออกมาแล้วเขาจะมีแบบ แล้วส่วนในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าสมุดสะสมนะครับ การ์ดเนี่ยต้องมาแน่ๆนะครับเป็นสไตล์ของ โอเดงย่าเขาเลยนะครับที่ปล่อยการ์ดออกมาสักพักนึงเนี่ยจะต้องมีสมุดสะสมเป็น box set พร้อม แถมการ์ดระดับโน้นนี้นั้นออกมานะฮะ ยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอ สาธุขอให้ซองสุดท้ายนะเป็นระดับ เอส เอส อาร์ เลยให้มีดวงบ้างที่ผมบอกตรงว่าผมไม่ค่อยมีดวงกับการเปิดการ์ด โอเดงย่าสักทีครับ ตั้งแต่ดราก้อนบอลเนี่ย คือผมก็เปิด เจอแค่หายากแค่สองใบนะเออแล้วผมก็ขายไปแล้ว แล้วผมก็เลือกเก็บแต่การ์ดธรรมดาเอาแล้วก็ไล่เก็บการ์ดที่เป็นระดับ เลเซอร์ที่มันเป็นระดับแบบไม่ต้องไม่ต้องหวือหวามากเออผมเก็บแต่ว่าไม่ได้เก็บครบอะไรนะ เก็บแค่พอเป็นกระใสนะครับ ก็ยังเงียบอยู่นะฮะเหลืออยู่ ห้าหกซองนะครับ ผมชักจะอยากรู้แล้วว่า การ์ดโอเดงย่า part ต่อไปเนี่ยจะเป็นการ์ด จากการ์ตูนเรื่องอะไรนะครับ อันนี้ผมเริ่มอยากรู้แล้วเพราะว่า แค่ yuyu hakusho มาเนี่ยถือว่าเหนือเหนือความคาดหมายผมมากๆนะฮะ แล้วทางเพจเขาก็ยังไม่ได้มีการ บอกใบ้อะไรนะว่า การ์ดรุ่นต่อไปเนี่ยจะเป็นของการ์ตูนเรื่องอะไรนะครับ ก็ต้องมา รอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับแฟนๆที่สะสมการ์ด ลิขสิทธิ์งานไทยนะฮะจะบอกว่าไอ้สมัยก่อนที่เราเคยซื้อ ยุคเก้าสิบเนี่ยมันไม่มีลิขสิทธิ์นะตอนนั้นคือ ใส่แบบ ทำกันเองนะคือทำแบบไม่มีลิขสิทธิ์นะยุคอย่างที่รู้ๆนะถ้าใครเกิด ทันยุคเก้าสิบจะรู้เลยว่า ไม่มี ส่วนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือการ์ตูนหรือว่า พวกของเล่นแถมขนมแบบนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะเขาแบบ ทำกันเองนะ เฮ้ย อันนี้ผมว่าชักจะเงียบผิดปกติแล้วนะฮะคือ อันนี้ซองสุดท้ายแล้วนะฮะแต่ว่า ถ้าเปิดมาเป็นใบธรรมดานี่ผมว่าฮาเลยเนี่ย คือ ผมได้หลอดอะไรมาวะเนี่ย เฮ้ยทำเป็นเล่นนะเนี่ย เฮ้ย เป็นระดับ อะไรสักอย่าง เดี๋ยวมันลุ้นกันเลยดีกว่านะฮะนี่ โหใจแป้วเลยนึกว่าจะแบบ ได้แพ็คที่มันไม่มีการ์ด ระดับหายากนะ ใบนี้ก็จะเป็น yuyu hakusho เป็นโอโยโคคุราม่านะครับคือคุราม่าร่างปีศาจจิ้งจอกนะเป็นระดับ R นะครับนี่ number สี่สิบสอง นี่ครับถือว่าสวยงามนะฮะผมมีหรือยังนะเนี่ย ผมยังไม่มีนะครับโยโคคุราม่านี่เออก็ โอเคนะครับอันนี้ ถือว่าโอเคอยู่ แต่เอาจริงนะถ้าถ้าถ้าแบบว่า เราไม่อยากลุ้นเนี่ยไปซื้อในกลุ่มเอาเนี่ยใบเนี้ย ขายอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ห้าสิบหกสิบบาทนะฮะ แต่เราแต่เราอยากลุ้นไงถ้าเรา ไม่อยากลุ้นคือ เราก็จะ ถ้าเกิดเราซื้อมาลุ้นเองเนี่ยเราอาจจะได้มากกว่า แล้วก็ใบนี้เป็นระดับ R แน่นอนนะครับ เป็นคัวบาร่านะครับนี่ถ้าใช้ดาบแสงเขานะ คู่นี้สวยนะ เออ อันนี้ถือว่าสวย ก็โอเคนะขออย่าให้มันซ้ำกับที่ผมมีเลย เหมือนจะยังไม่ซ้ำนะไอ้พวกใบระดับ R เนี่ย คือพอเราเริ่มเยอะเนี่ย พอการ์ดเราเริ่มเยอะทีเนี้ยปัญหาเลยคือ แม่งจะซ้ำ แต่ซ้ำก็ขายได้นะครับไม่ใช่ปัญหาส่วนใบนี้เป็นใบอะไรเอ่ย เป็นใบระดับ R เหมือนกันนะฮะนี่โอ้โหไม่ได้ระดับ เอ่อ Double R T R หรือ S R S S R เลยนะครับแหมดวงผมก็ยัง ไม่มีอยู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ใบนี้ก็สวยนะครับเป็นใบรวมนะครับเป็นใบนี้เป็นเป็นป้ายประกาศจับนะฮะ Wanted นะฮะนี่เป็น พวกพวกพระเอกนะครับใส่ ชุด ชุดหล่อชุดเท่นะกางเกงยีนเออ ก็ทั้งหมดนี่นะครับก็คือที่ผมได้มาเนี่ยจากการ์ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ซองนะฮะนี่ก็เป็นการ์ดระดับ N นะฮะในจำนวน ปริมาณยี่สิบสี่ก็เป็นสี่สิบแปดใช่ไหม หนึ่งซองมีสองใบ ก็จะเป็นการ์ดแบบนี้ สี่สิบ สี่สิบห้าใช่ไหม สี่สิบห้าใบนะแล้วก็เป็นการ์ด ระดับ R ล้วนๆเลยนะครับ R ล้วนๆเลยสามใบนี้นะฮะแหมนึกว่า จะได้กรี๊ดลั่นบ้านซะแล้วนะฮะเดี๋ยวผมดูที่ว่ามันซ้ำ กับที่ผมมีหรือเปล่า ยังนะเออยังยังดีอยู่นะครับ ยังไม่ถือว่าซ้ำนะฮะนี่โอ้ถือว่าโอเคนะครับอย่างน้อยก็ ไม่ซ้ำกับการ์ดที่มีอยู่แล้วนะนี่ก็คือ สามใบที่ผมได้มาจากยี่สิบสี่ ซองนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะสำหรับการ ลุ้นการ์ด yuyu hakusho จากขนมโอเดงย่านะครับถ้าไม่เบื่อกันไปซะก่อนนะฮะก็จะมี part ที่สี่ part ที่ห้ามาเรื่อยๆนะครับจนกว่า ผมจนกว่าเขาจะเลิกผลิตอ่ะเออโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะขอบคุณครับผม